คุณจะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อคุณพิจารณาบนเส้นกราฟเนี่ย คุณลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปถึงจุดสองนะครับ ความชันของมันเท่ากับเดลต้า x หารด้วยเดลต้า t ซึ่งทั้งก้อนนี้ก็คือความเร็วเฉลี่ยครับ วิดีโอนี้เราจะมาต่อกันเรื่องความเร็วเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าเราจะพิจารณาจากกราฟนะ ก็จะอยู่ในภาพ สองจุดห้า ครับ จะเป็นการหาความเร็วเฉลี่ย โดยเป็นความเร็วเฉลี่ยที่หาจากกราฟระหว่างกราฟเวลากับกราฟตำแหน่งนะครับ เพื่อให้คุณเห็นที่มาของกราฟนี้เนี่ยผมวาดภาพให้ดูอย่างนี้ละกันนะครับ คุณดูภาพ สองจุดห้า ในหนังสือไปนะ เดี๋ยวผมวาดให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราจะพิจารณาการเคลื่อนที่ของวัตถุวัตถุหนึ่งละกันนะครับ ก็เริ่มต้นให้วัตถุเนี่ยเริ่มเคลื่อนที่จากจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดต้น ผมก็กำหนดให้เป็นที่เวลา ที หนึ่ง แล้วก็เพื่อจะระบุตำแหน่งนะครับ เราก็จะต้องกำหนดระบบพิกัด เรากำหนดให้วัตถุเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใช้เป็นระบบพิกัดเป็นแกน x แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดกำเนิด origin O ใหญ่นะครับ แล้วก็จะระบุตำแหน่งตรงนี้ได้ให้เป็นตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง จากนั้นก็กำหนดให้วัตถุนะครับเคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับ อันนี้เราใช้หนึ่งมิติเป็นการเดินเรื่องก่อน แล้วก็มาถึงจุดปลายของการเคลื่อนที่ครับ เส้นทางการเคลื่อนที่จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เราเอาง่ายๆแบบนี้แล้วกัน เราสนใจแค่จุดต้นกับจุดปลายนะครับ เพราะว่าเรากำลังพิจารณาเป็นการคำนวณแบบเฉลี่ย ก็จะดูเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ที่จุดปลายเนี่ยก็ให้เป็นเวลา ที สอง แล้วก็อยู่ที่ตำแหน่ง เอ็กซ์ สอง แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาข้อมูลการเคลื่อนที่ตรงนี้เอาไปทำการเขียนกราฟครับ เป็นการเขียนกราฟระหว่างตำแหน่ง x กับเวลา t ตรงนี้นะ กราฟของเราก็จะเขียนออกมาเป็นรูปนี้ครับ เราก็จะให้แกนแนวราบเนี่ยเป็นแกนเวลา แล้วก็แนวดิ่งเป็นแกนของตำแหน่ง x นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดกำเนิด origin นะครับ แล้วก็เริ่มต้นก็ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นที่เวลา ที หนึ่ง เป็นจุดต้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าที่เวลา ที หนึ่ง เนี่ยวัตถุอยู่ที่ตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ งั้นผมให้ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็อยู่ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้แกน x นะครับ อันนี้ เอ็กซ์ หนึ่ง งั้นก็ลากมา อันนี้ก็คือจุดต้นของเรา ซึ่งผมก็ให้เป็นจุดหนึ่งก็ได้นะครับ ให้เป็นจุดหนึ่ง เป็นจุดต้น จากนั้นเนี่ยวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไป เส้นเส้นทางการเคลื่อนที่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ทราบ แต่สมมุติว่าเราจะดูที่จุดปลายก่อนนะครับ จุดปลายคือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เวลา ที สอง แล้วก็กำหนดให้มันอยู่ที่ตำแหน่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ เอ็กซ์ สอง สมมุติเอาประมาณประมาณนะ อันนี้เป็นแค่เหมือนกับเป็นภาพรวมต้นแบบเฉยๆ อันนี้ก็คือ เอ็กซ์ สอง เพราะฉะนั้นจุดก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ก็ให้จุดนี้เป็นจุดสองแล้วกันนะครับ ก็จุดปลาย จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราสนใจก็คือระหว่างจุดต้นกับจุดปลาย ซึ่งจากเวลา ที หนึ่งถึง ที สองเนี่ยเส้นทางการเคลื่อนที่จะเป็นเส้นทางแบบไหนก็ได้นะครับ แต่สมมุติผมสมมุติให้เป็นอย่างนี้แล้วกัน เส้นทางก็เป็นโค้งๆแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ โอเคนะ ตามนี้ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการในการที่เราจะหาจากจุดต้นไปถึงจุดปลายเนี่ย ก็คือเราต้องการความเร็วเฉลี่ยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยผมเขียนไว้ทางด้านขวามือแล้วกัน ความเร็วเฉลี่ยของเราเนี่ย v bar นะครับ เราบอกว่ามันเท่ากับการกระจัดนะครับ ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งตามแนวแกน x แล้วก็หารด้วยเวลา delta t นะครับ ซึ่งถ้าคุณดูตามนี้เนี่ย การเปลี่ยนตำแหน่งตามแนวแกน x ก็คือใช้ตำแหน่งที่จุดปลาย ลบด้วยตำแหน่งที่จุดต้น ส่วนช่วงเวลาก็คือเอาจุดของเวลาที่จุดปลาย ลบด้วยจุดของเวลาที่จุดต้นนะครับ ก็คือ ที สอง ลบ ที หนึ่ง ทีนี้เรามาดูจากกราฟครับ เรามาดูจากกราฟเนี่ยระหว่างจุดหนึ่งกับจุดสองเนี่ยเราจะพบว่านะครับถ้าคุณจะหา เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้ เอ็กซ์ สอง คุณดูนะ เอ็กซ์ สอง เนี่ยเป็นการวัดระยะห่างจากจุดกำเนิดนะครับ อันนี้ เอ็กซ์ สอง นะ ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือความสูงตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเอา เอ็กซ์ สอง ลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะเหลือตรงนี้เห็นไหมครับ ผมใส่เป็นสีเขียวแล้วกันนะ คุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับก็คือความยาวตรงนี้นะ ตัวนี้ก็คือ เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง เห็นไหมครับ จากจุดหนึ่งไปถึงจุดสองเนี่ยมีการเปลี่ยนตำแหน่งตามแนวแกน x ก็คือตรงนี้เท่าไหร่ก็คือ เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง ตรงนี้ก็คือ delta x ครับ ส่วนจากจุดหนึ่งมาถึงจุดสองถ้าคุณมองตามแนวราบนะครับ ซึ่งเป็นแกนเวลา ก็จะพบว่าถ้าเราต้องการ ที สอง ลบ ที หนึ่ง เนี่ย ที สอง ก็คือวัดจากตรงนี้นะ จากจุดกำเนิดมาตรงนี้คือจุดของเวลา ที สอง ส่วนตรงนี้วัดเป็นนี้ ที หนึ่ง เพราะงั้นถ้าคุณเอา ที สอง ลบด้วย ที หนึ่ง ก็จะเป็นช่วงตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน จากนี่ถึงนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คืออะไร ตรงนี้ก็คือ ที สอง ลบด้วย ที หนึ่ง ใส่เป็นตัว delta t ก็คือ ช่วงเวลาที่เปลี่ยนไป คุณจะพบว่าตรงส่วนตรงนี้นะครับ กับส่วนตรงนี้ก็คือก้อนนี้กับก้อนนี้ ซึ่งเมื่อหารกันแล้วเนี่ย เราจะพบว่ามันคือความชันของเส้นตรงที่ลากเชื่อมจากจุดหนึ่งไปจุดสองครับ ผมขอใส่เป็นสีสีม่วงนี้แล้วกันนะครับ จากจุดหนึ่งถึงจุดสองเนี่ยคุณลากเส้นตรงนะ ปึ๊ดอย่างนี้นะครับ คุณจะพบว่าด้านนี้นะ ด้านนี้ก็คือตัวนี้ หารด้วยด้านนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ มันก็คือความชัน เพราะงั้นดูนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเรื่องสมการเส้นตรงธรรมดานะ ความชัน m นะครับ เท่ากับการเปลี่ยนค่าในแนวดิ่งก็คือตัวนี้นะครับ delta x หารด้วยการเปลี่ยนค่าในแนวราบก็คือ delta t ครับ ซึ่ง delta x ของเราก็เขียนให้เห็นแล้วนะว่าคือ เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วน delta t ตรงนี้ก็คือ ที สอง ลบ ที หนึ่ง คุณจะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อคุณพิจารณาบนเส้นกราฟเนี่ย คุณลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปถึงจุดสองนะครับ ความชันของมันเท่ากับ delta x หารด้วย delta t ซึ่งทั้งก้อนนี้ก็คือความเร็วเฉลี่ยครับ เห็นไหม คือความเร็วเฉลี่ยคือตัวเดียวกันกับนี้เลย เพราะฉะนั้นเราเลยได้ข้อสรุปว่าได้นะครับเป็นข้อสรุปยังอยู่ในหน้าสิบได้ข้อสรุปว่าความชันของเส้นตรงนะครับที่ลากเชื่อมระหว่างจุดสองจุดบนกราฟระหว่างตำแหน่งกับเวลาเนี่ยมันก็คือความเร็วเฉลี่ย นะครับเน้นนะคือความเร็วเฉลี่ยระหว่างจุดสองจุดนี้ครับ นะสรุปก็คือว่าต่อไปนี้ถ้าคุณมีกราฟระหว่างตำแหน่งกับเวลานะครับเมื่อคุณต้องการหาความเร็วเฉลี่ยระหว่างสองจุดใดๆนะครับให้คุณลากเส้นตรงขึ้นมานะแล้วคุณทำการหาความชันของเส้นตรงนั้นคุณจะได้ความเร็วเฉลี่ยครับแค่นี้เองนะนี่คือสิ่งที่เราจะหาความเร็วเฉลี่ยจากกราฟตำแหน่งกับเวลานะครับผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆแบบนี้แล้วกันขอขยับลงมานิดนึงนะครับสมมุติว่าต่อไปนี้คุณไปเจอกราฟนะอันนี้เป็นตัวอย่างทั่วๆไปนะครับ เพื่อให้คุณเห็นอีกกรณีเป็นกรณีทั่วๆไปอันนี้กราฟระหว่างเวลากับตำแหน่งนะแล้วสมมุติว่าตัวเส้นกราฟเนี่ยก็จะเป็นเส้นแบบไหนก็ได้นะอย่างนี้สมมติเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการหาความเร็วเฉลี่ยระหว่างจุดนี้ซึ่งเป็นจุดหนึ่งกับจุดนี้ซึ่งเป็นจุดสองวิธีการคือทำไงครับคุณก็ลากเส้นตรงเชื่อมระหว่างสองจุดนี้นะครับ คุณก็ได้เส้นตรงเส้นนี้ขึ้นมาแล้วคุณก็ทำการหาความชันมันเลยครับ ใช้คณิตศาสตร์ที่คุณเคยเรียนมาหาความชันความชันที่หาได้ก็คือความเร็วเฉลี่ยระหว่างจุดหนึ่งกับจุดสองครับเขียนอย่างนี้ก็ได้ โอเคนะก็เห็นว่าง่ายๆเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะสั้นๆเท่านี้เดี๋ยววิดีโอต่อไปเราจะขยับไปที่เรื่องของความเร็วบัดดลครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้แคลคูลัสกันยังไงบ้างนะครับ